ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 26 มีนาคม วันนี้นะครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 134 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ 128 รายนะครับ มาจากต่างประเทศ 6 ราย ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมครับ ที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด 28,577 รายนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 92 คนด้วยกันนะครับ เรายังมีอีก 1,453 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม 413 ราย โรงพยาบาลทั่วไป 1,000 กว่ารายครับนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ที่มีผู้ป่วยใหม่เพิ่ม 134 รายทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศ 128 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 5 ราย 6 รายครับ ติดเชื้อในประเทศ 128 รายนี้เนี่ยนะครับ มาจากระบบบริการหรือเฝ้าระวังนะครับ 41 ราย มาจากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 87 รายนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ การติดเชื้อในประเทศจำนวน 128 รายวันนี้นะครับ ก็มาจาก 2 กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มหนึ่งมีอาการไปตรวจเจอว่าเป็น COVID-19 จึงรักษาในโรงพยาบาลมี 41 รายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งไม่ทราบว่าเป็น COVID-19 นะครับ คือไม่มีอาการหรืออาการน้อย จึงต้องไปสุ่มตรวจไปขอตรวจในชุมชนครับ เที่ยวนี้มี 87 ราย เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าการติดเชื้อในประเทศ ในโรงพยาบาลมีเพียง 41 ราย แต่มากกว่าโรงพยาบาลอีกเท่าหนึ่งนะครับ คือ 80 กว่ารายเป็นการค้นพบผู้ป่วยในชุมชน ซึ่งไม่มีอาการหรืออาการน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูต่อครับว่า จังหวัดต่างๆที่พบ COVID-19 เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ครับมาดูในโรงพยาบาลก่อนนะครับ ในโรงพยาบาลทั้ง 41 รายในวันนี้นะครับ เราพบที่สมุทรสาคร 15 ราย กรุงเทพมหานคร 16 ราย สมุทรปราการ 5 ราย ตาก 5 รายครับนะครับ ทั้งหมด 41 รายนะครับ สมุทรสาคร 15 รายเป็นไทย 3 เมียนมา 12 นะครับ กรุงเทพมหานคร 16 รายเป็นไทยทั้ง 16 ราย ตาก 5 รายเป็นเมียนมาทั้ง 5 ราย สมุทรปราการ 5 รายเป็นไทยทั้ง 5 รายนะครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อการตรวจผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนนะครับ ซึ่งวันนี้มีจำนวนมาก เป็น 2 เท่าของป่วยโรงพยาบาลนะครับ คือ 87 รายนะครับ พบในสมุทรสาครเพียง 2 รายนะครับ ปทุมธานีเพียง 1 ราย ที่พบเยอะก็คือกรุงเทพมหานคร 82 รายนะครับ สมุทรสงคราม 2 รายครับ ในสมุทรสาคร2รายเป็นเมียนมาทั้ง2รายนะครับกรุงเทพมหานคร82รายเป็นไทย22รายเมียนมา59รายลาว1รายปทุมธานี1รายเป็นเมียนมา1ราย สมุทรสงคราม2รายเป็นไทยทั้ง2รายครับเพราะฉะนั้นตัวเลขในวันนี้นะครับ การติดเชื้อในประเทศซึ่งมีจำนวนเกินหลักร้อยอย่างผมเรียนให้ทราบแล้ว100บวกลบ20วันนี้เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งนะครับ128นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับแต่การติดเชื้อโรงพยาบาลมีเพียง41รายไม่ถึง50รายนะครับมาพบมากที่ในชุมชนคือไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ายังมีการแพร่ระบาดจากชุมชน อยู่ต่อเนื่องเนืองๆนะครับมาดูจังหวัดครับจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดนะครับ สมุทรสาคร ในโรงพยาบาลมี15ราย ในชุมชนมีเพียง2รายเพราะฉะนั้นวันนี้สมุทรสาครนะครับในชุมชนมีน้อยลงไปแล้วก็เหลือผลคือในโรงพยาบาล15รายเพราะฉะนั้นภาพของสมุทรสาครวันนี้ดีขึ้นนะครับส่วน จังหวัดปทุมธานีครับพบเพียง ในชุมชน1รายเท่านั้นไม่พบในโรงพยาบาลเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าปทุมธานีเป็นการติดในตลาดแล้วก็ตัวเลขก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับจนจะสงบอยู่แล้วนะครับมาดูกันต่อนะครับกรุงเทพมหานครครับมีปัญหานะครับ พบในโรงพยาบาล16รายนะครับ ในชุมชน82รายก็หมายความว่าในชุมชนยังมีการหลบซ่อนอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าทำไม่ดีก็แพร่ระบาดมาทำให้มีอาการเข้าสู่โรงพยาบาลได้เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครวันนี้ยังมีก้อนโตซึ่งซ่อนอยู่ในชุมชนและทำให้เกิดการแพร่ระบาดแล้วก็เข้าสู่โรงพยาบาลได้นะครับ สมุทรสาครดีขึ้นปทุมธานีดีขึ้นกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีหลายคลัสเตอร์ด้วยนะครับ จังหวัดตาก5รายก็เป็นมาจากเมียนมาเป็นคนเมียนมาทั้ง5รายนะครับ สมุทรสงครามก็เป็นผลพวงจากสมุทรสาครหรือกรุงเทพมหานครนะครับสมุทรปราการก็เช่นเดียวกันครับเป็นผลพวงจากกรุงเทพมหานครหรือสมุทรสาครนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้ว่า ผู้ป่วยวันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ ยังมีการแพร่ระบาดในชุมชนนะครับต่อเนื่องมาเข้าในโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ยังมีการแพร่ระบาดที่กรุงเทพเยอะที่สุดนะครับมาดูครับมาดูต่อว่าติดเชื้อจากต่างประเทศ6รายนี้มาจากไหนบ้างนะครับ มาจากมาเลเซีย1ราย ซิมบับเว1รายสวีเดน2รายเกาหลีใต้1รายตุรกี1ราย ทั้งหมดก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวอยู่ใน state quarantine นะครับก็ไม่มีการแพร่ระบาดออกมาข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้น การติดเชื้อในประเทศที่มาจากต่างประเทศติดเชื้อที่มาต่างประเทศวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่6รายเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นการติดเชื้อในประเทศนะครับมาดูต่อครับมาดูใน scoreboard ครับ ใน scoreboard วันนี้นะครับก็เป็นการแสดงจำนวนจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดแน่นอนครับ วันนี้สมุทรสาครดีขึ้น จะว่าดีขึ้นก็ไม่เชิงนะครับวันนี้ใกล้เคียงกับเมื่อวันก่อนครับวันนี้17เมื่อวาน15นะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับวันนี้มีมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นเกือบ100คนคือ98คนนะครับก็ยังพบประปรายที่สมุทรปราการนะครับสมุทรสงครามนะครับจังหวัดตากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันต่อครับ มาดูกันที่ว่าในแผนที่ประเทศไทยครับมาดูการระบาดในประเทศนะครับ แผนที่ กราฟครับ กราฟแท่งสีเหลืองที่ดูกันทุกวันนี้นะครับ กราฟแท่งสีเหลืองเป็นกราฟแท่งซึ่งบอกถึงการที่มีผู้ป่วย หลบซ่อนในชุมชนต้องไปตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับส่วนกราฟเส้นตรงสีแดงคือผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับในตอนระยะปลายๆขณะนี้นะครับ เคยมีขึ้นมาอยู่ระยะหนึ่งขณะนี้ลงมาแล้วนะครับลงมา แล้วก็ที่มีการตรวจในชุมชนมีสูงระยะหนึ่งขณะนี้ลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ยังมีการระบาดต่อเนื่องครับยังไม่ลงมาจนจบนะครับยังมีการระบาดต่อเนื่องอยู่เนืองๆครับเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกคนจะต้องการไม่ตกเสมอ นะครับเพราะเที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดโดยไม่มีอาการเยอะ จึงไม่ทราบว่าใครติด มีความจำเป็นครับที่การต้องไม่ตกนะครับมาดูต่อครับมาดูในแผนที่ประเทศไทยครับ แผนที่ประเทศไทย ขวามือสุดเป็นการแสดงว่าในครั้งนี้ระบาดครั้งนี้ มีทั้งหมด66จังหวัดนะครับซึ่ง66จังหวัดนี้เนี่ย มาจากพื้นที่3พื้นที่ใหญ่ๆนะครับคือภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและสมุทรสาครกับจังหวัดตาก ขณะนี้ภาคตะวันออกไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งเราพบว่าตอนนั้นมาจากบ่อนการพนันไม่มีแล้วก็จะมีสมุทรสาครกรุงเทพและปริมณฑลกับจังหวัดตากซึ่งมีเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดขณะนี้เนี่ยทั้ง3พื้นที่นี้เนี่ยขณะนี้เหลือแค่2พื้นที่ใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีสะเก็ดไฟ ไปทั่วประเทศขณะนี้ทั่วประเทศก็ลดลงไปแล้วก็มอดไหม้ไปเรื่อยๆนะครับก็ยังเหลือ เปลวไฟใหญ่ๆก็คือสมุทรสาครกรุงเทพและปริมณฑลและจังหวัดตากที่ยังมีอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ยังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้จึงจำเป็นที่ต้องช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกครับแล้วก็ต้องมีการค้นหาเชิงรุกกันต่อเนื่องครับนะครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อว่า ขณะนี้ครับ นะครับ ทั้งโลกนี้นะครับยังมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนติดเชื้อนี้แล้ว126ล้านกว่าคนตายไปแล้ว2,700,000กว่าคนในช่วงนี้การแพร่ระบาดสูงขึ้นนะครับจากเดิม ประมาณ 300,000 คนขึ้นมาเป็น 400,000 คน 500,000 คนวันนี้ 600,000 คนแล้วนะครับก็แสดงว่าขณะนี้ครับมีการระบาดเป็นระลอกที่3ในยุโรปแล้วสหรัฐอเมริกากำลังจะมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับในอินเดียเพิ่มขึ้นครับฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้นครับ สหรัฐอเมริกาครับเป็นประเทศที่มีคนที่ติดเชื้อนี้มากที่สุดแล้วก็ตายมากที่สุดนะครับติดเชื้อนี้แล้ว30ล้าน7แสนคนตายแล้ว 559,000 คนครับประเทศไทยนะครับติดเชื้อนี้แล้ว 28,577 คนตายไปแล้ว 92 คนครับเราอยู่ที่อันดับ 116 ครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่เราทุกคนนะครับขอย้ำอีกหลายๆครั้งเลยครับการ์ดต้องไม่ตกเราจึงจะหยุดมันได้นะครับและจะเป็นที่โชคดีครับประเทศไทยยังไม่มีการแพร่ระบาด ของสายพันธุ์กลายพันธุ์ซึ่งเกิดขึ้นใน ยุโรปยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกอินเดียฟิลิปปินส์นะครับ มาดูในอาเซียนครับในอาเซียนส่วนใหญ่แล้วจะดีนะครับยกเว้นฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับ ในอาเซียนอินโดนีเซียครับจากการแพร่ระบาดเป็นระดับหมื่นเหลือแค่ 6,000 เท่านั้นนะครับฟิลิปปินส์ครับ เคยมีการแพร่ระบาดระดับพัน ขึ้นไปเป็นเรื่อยๆนะครับวันนี้ 8,000 นะครับ ส่วนมาเลเซียครับเท่าเดิมระดับเท่าเดิมคือมัน 1,000 กว่าคนต้นๆนะครับเมียนมาครับ ก็วันนี้มี 23 คนเท่านั้นนับว่าดีมากมีน้อยมากนะครับ ส่วนลาวครับไม่มีการแพร่ระบาดกัมพูชายังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขึ้นขึ้นลงๆครับวันนี้ 55 คนส่วนเวียดนามครับก็อยู่ในระบาดระดับต่ำๆวันนี้เพียง 3 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นนะครับ เรามีปัญหาทั้งชายแดนพม่าชายแดนกัมพูชาและมาเลเซียล้อมรอบประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกช่วยกันดูแลครับเราจะได้ปลอดภัยนะครับขณะนี้กำลังฉีดวัคซีนก็ต้องช่วยกัน ต่อไปนะครับ มาดูต่อครับว่าถ้าพี่น้องเห็นสิ่งที่ผิดปกติอย่าลืมครับใช้สายด่วนติดต่อ 191 1599 1138 นะครับ ก็อย่าลืมครับไทยชนะหมอชนะนะครับ หมอชนะจะติดตามตัวเราไปเสมอทำหน้าที่เป็นสร้างไทม์ไลน์อัตโนมัติส่วนไทยชนะนั้นเราต้องไปสแกนเมื่อเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับเป็นรายละเอียดอีกอันหนึ่งนะครับ2อันต้องใช้ร่วมกันครับ วันนี้ครับ มีข่าวซึ่งผู้ป่วยเสียชีวิต หลังฉีดวัคซีน COVID-19 นะครับซึ่งวันนี้ครับคุณหมอยงผู้วรวรรณครับได้มาเรียนให้ทราบว่า เคสที่ผู้เสียชีวิตเหล่านี้เป็นเส้นเลือดโป่งพองนะครับแตกหลังฉีดวัคซีนโรคโควิดไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิดแน่นอน เพราะว่าโรคนี้มีความเสี่ยงที่จะแตก เสมอ เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่อยู่ในตัวเรานะครับพร้อมที่จะแตกได้เสมอเผอิญ มาพบกันพอดีในช่วงที่ฉีดนะครับ ก็ติดตามมันต่อไปนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นภัยจากวัคซีนครับไม่ใช่เป็นอาการ แพ้วัคซีนนะครับคนที่เสียชีวิตวันคนนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนยังปลอดภัยอยู่ครับนะครับ วัคซีนของเรานี่ทั้งหมด63ล้านโดสนะครับเราก็แบ่งออกเป็น ฉีด3ไตรมาสนะครับในช่วงแรกนี้เนี่ยเราจะฉีดมากเพื่อระบบป้องกันสุขภาพของประเทศนะครับ 79% เป็นวัคซีนของ Sinovac แทบทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพียง 20% นะครับส่วนไตรมาสที่2เราก็จะมีระบบป้องกันสุขภาพ 50% ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีก 25% นะครับซึ่งในช่วงไตรมาสที่2นี้เนี่ยก็เป็นของ astrazeneca แล้วนะครับไตรมาสที่3ก็เป็นการป้องกันระบบสุขภาพของประเทศ 50% นะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม 48% ใกล้เคียงกันครับและเราก็ยังมีสำรองในแต่ละไตรมาสนะครับไตรมาส 1 1% ไตรมาสที่ 2 5% ไตรมาสที่ 3 2% ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็จะทั้งหมด 63 ล้านโดสนะครับตามเป้าหมายครับถ้าต้องมีการเพิ่มทางรัฐบาลก็จะจัดหามาเพิ่มนะครับเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหมู่เกิดขึ้นโรคระบาดจะได้หยุดระบาดนะครับแต่ว่าขณะนี้ทั้งโลกครับกำลังมีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์กลายพันธุ์ซึ่งจำเป็น ที่จะต้องเฝ้าระวังให้ดีและเราก็ต้องการไม่ตกครับสิ่งที่ช่วยได้คือการไม่ตกนะครับทีนี้มาดูกันนะครับมาดูกันต่อครับว่า ขณะนี้มีคนไทยครับ ได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้ว 5,862 รายครับนะครับก็เราจะฉีดกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี